อันนี้คือผลจากความพยายามนะครับ ไม่ลดไม่ละ มานะเข้าไว้
อดทน
และมีวินัย
เอาชิงเอาชัย
มาให้สี เขียว
เหลือง
ได้ไปแล้วครับ1ประตู
โอ้โห
แดงฟ้า ตอนนี้นักกีฬา จะลงสู่สนามนะครับ ถือว่าเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์นะครับ
ประวัติศาสตร์ครับ
ที่เราจะต้องบันทึกภาพไว้
เปลี่ยนได้ตลอดเลยใช่ไหม
เปลี่ยนได้ตลอดครับเปลี่ยนได้ตลอดนะ
ใครเป็นผู้รักษาประตูครับ
โอ้โหสี เขียวฟ้าครับ
เปลี่ยนตัวได้ตลอดใช่ไหมผู้รักษาประตู ลูกอยู่กลางสนาม หนุนบอลขึ้นไปอีกครับสีฟ้าแดง ได้จังหวะล็อกบอลลงไป โดนสีเขียวเหลืองสกัดไว้หลุดไปแล้วครับ
เอาแล้วครับหลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้ว
หลุด
อ้าวเปิดแข่งขันผ่านไป5 นาทีรู้สึกว่านักกีฬา เริ่มเดินแล้วครับ เริ่มจะเดินแล้ว
ตอนนี้สำรอง
เด็กเหลือง เลย
โอ้
เอาละครับตอนนี้กองเชียร์เร่งเสียงแล้วนะครับ เปิดลำโพงกันเดี๋ยวครึ่งหลังนักกีฬาคึกคักแน่ครับ กองเชียร์เชียร์อย่างเต็มที่นักกีฬาก็สู้สุดแรงนะครับ
เงียบๆตอนนี้ก็คะแนนก็ เริ่มตีตื้น
สีฟ้าสีแดงจะบุกจากเหนือลงใต้นะครับ
ไปประชุม เอาครับแจ้งคณะครูด้วยครับว่า ประชุมทีมม.4ตอนนี้ย้ายเป็นห้องเรียนรวมประกาศให้เลย ประชุมคณะกรรมการม.4ตอน4:30วันนี้เปลี่ยนเป็นห้องเรียนรวม
โอ้เปิดยาวไปเลย จะเรียกทำเป็นประตูได้ไหม เปิดเข้าไปแล้ว
โอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวครับ
มันไม่ใส ก้อยครับ
ผู้รักษาประตูได้แต่มองแล้วนะครับ
เซฟไปโอ้ยมีการผลักกันนิดนึง
ครึ่งแรกไม่ธรรมดานะครับสีเหลืองเขียว
โอ้ได้เปิดล็อกไป เอาแล้วครับลำเลียงไปแล้วเปิดไปแล้วซ้าย ไม่ผ่านไม่ยอมเปิดบอลครับ
เอาละฮะ
เขียวได้แล้ว อย่าหวังบอลนะจังหวะเดียว ออกไปก่อนนะครับ
เอาครับ กรรมการชี้ไปทางไหนครับ
นักกีฬาดูเพื่อนๆ ใครไม่ไหวเปลี่ยนตัวเลยครับ
ไอ้ที่
สีเขียวเป็น เตะมุมครั้งที่6แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยน
ลูกนี้เป็นลูกยิงหรือไม่โอ้โห เป็น super save อีกครั้งหนึ่งครับ
เอาแล้วโต้กลับเร็วแล้วผ่านไหม
โยนเข้าไป
อ๋อสีเหลืองยัง เป็นยังไง
โอ้โหฟาวล์หรือเปล่าครับกรรมการไม่ว่าอะไรครับ
โอ้ ย กรรมการไม่ว่าอะไรครับ เป็นลูก
จะเห็น
เอาละครับตอนนี้ฟ้าแดงนะครับได้ลูกเตะมุมบ้างนะครับ จากที่ปล่อยให้เหลืองเขียวเตะไปหลายรอบนะครับ
นะครับ โยนเข้าไป
ว่าลูกนี้จะเปลี่ยน
โอ้โห ถูกทีหน้าประตูยิงโอ้โห
ผ่านไปให้สีเหลืองผ่านผิดครับ โอ้โหตอนนี้สีเขียว เขียวเหลืองไม่มีใครอยู่หน้าเลยครับอ๋อมีอยู่ตัวหนึ่ง
ครับมา
เอาแล้วเอาแล้ว
โยนมาทางขวา ทางขวาทำได้
แล้วเขียวเหลือง
จ่ายให้
ได้ไป ได้ครับ ไปแล้วผ่านไปแล้ว อันนี้คือผลจากความพยายามนะครับ ไม่ลดไม่ละ มานะเข้าไว้
อดทน
และมีวินัย
เอาชิงเอาชัย
มาให้สี เขียว
เหลือง
ได้ไปแล้วครับ1 ประตู
เป็นการทำประตู
เขียวเป็นฝ่ายตั้งรับบ้าง ทำการบุกต่อนะครับ ไม่ได้ตั้งรับนะครับ เพราะเป็นแมตช์แห่งศักดิ์ศรีครับ
โยนมาเอาละครับสีเขียวยังได้ จะทำยังไงเพื่อนเข้ามาแล้วเอาเลี้ยงเข้าไปเข้าไปตรงกลางยิงหรือเปล่าครับ โอ้โห จ่ายเข้าตรงกลาง ยิงโอ้โห super save อีกแล้วครับโอ้โห โอ้โห
นักกีฬา
วิทยาส่งมาฮะ
เอาได้ลูกเตะมุมครับ
ยิงหรือเปล่าโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
ตั้งจังหวะ ตั้งจังหวะ ครับเปิดไปแล้ว
โอ้ย
super save เหมือนกัน นะครับ
super save ครับ
กองหลังเตะเปรี้ยงเดียวนะครับสกัดบอลไปก่อน
เส้นหาย
ได้
เอาละครับ เปิดมาอีกรอบหนึ่ง เป่าแล้วสีเขียวเปิดไปแล้วโอ้ยแย่งบอลอยู่กลางสนาม
เตะออกไปก่อนครับโอ้โห
เอาแล้วฮะโอ้รถเอา
ยิงไปก่อน มันไป
โอ้
หลังไปหน้าโอ้โห
โอ้ ย ครับสะดุดหญ้าหรือเปล่าครับ
สนุกยอดย่า
ตอนนี้กองเชียร์สีเหลืองสีฟ้านะครับอยู่ใกล้กันขับเคี่ยวกันอยู่นะครับ ส่งเสียงเชียร์อ๋อ อาจจะเป็นเพราะบอลอยู่ โซน ฝั่งใต้นะครับ
ก็เลยมีเสียงเชียร์ที่
กองเชียร์สีเหลืองสีฟ้าก็เลยช่วยกันเชียร์
ดัง
ปล่อยบอลออกไปนะครับ อ๋อ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขัน
การแข่งขัน ผลการแข่งขัน ปรากฏว่าสีเหลืองสีเขียวผนึกกำลังกัน เชียร์กันหน่อย เดี๋ยวนี้
ยอดครับ
ถึงแม้ กีฬาเราจะ มีแพ้ชนะแต่ว่าสุดท้ายเราก็ยังเป็น เพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวจบนี่ก็วิ่งต่อ
ตอนนี้นักกีฬาก็ไปขอบคุณกองเชียร์นะครับ ความสำเร็จของนักกีฬาส่วนหนึ่งก็มาจากกองเชียร์นะครับ
เป็นภาพที่สวยงามมาก
ที่ให้กำลังใจนักกีฬา งั้นเราจะไม่ทิ้งกันนะครับ ใครเป็นนักกีฬาใครเป็นกองเชียร์ ทำหน้าที่ของตัวเอง
ถึงจะแพ้ไม่เป็นไรครับก็ ออกไปขอบคุณกองเชียร์
จะมีรางวัลกันเนี่ย